หอมปาล์ม <laughs> ระวังงับงับไว้ด้วยนะคะ ใครจะคบจะหานะคะ ยังดูแลไว้ด้วย ตัวอันตรายอย่าไปแชทอย่าไปคุยเดี๋ยวโดนแชทออกมานะ กางเกงผ้าขาวม้ายังมีเปล่าครับ มีแน่นอนลูกถ้าไม่มีนะถ้าลูกจะซื้อนะแม่จะวิ่งไปเอาวันนี้เลย <laughs> สำหรับลูกนะแม่ว่างมาก2 วันก่อนนี่แม่ยุ่งอยู่แม่ยุ่งอยู่ <laughs> มีครับ <laughs> น่ากลัวงับอย่าไปคุยนะลูกเดี๋ยวอุ้มนะเดี๋ยวโดนอุ้มนะคราวก่อนนี่แม่เกือบแย่งลูกมาไม่ทันเนี่ยจะอุ้มลูกแม่โถจะอุ้มลูกกู รู้ไหมมันดื้อยังกับลิง <laughs> รู้จักลูกกูน้อยไปซะแล้ว ใช่ไหมเจ้านัทยังไม่แสดงฤทธิ์เดชเลยนะเกือบนะนัทนะเกือบได้แสดงฤทธิ์เดชแล้ว <laughs> แม่บุญมาสวัสดีค่ะแหมจะมาอุ้มเจ้านัทจะมาอุ้มเจ้านัทเดี๋ยวอุ้มเลยเดี๋ยวอุ้มเลยแค่อุ้มเหรอไม่เล่นเตะบอลกันเหรอ <laughs> ใช่ไหมนัทแค่จะอุ้มเองเหรอไม่เล่นฟันดาบกันหน่อยเหรอพี่สวัสดีค่ะ ผมพูดไม่เป็นนะครับ ดีมากลูกไม่ต้องพูดหรอก <laughs> งับอย่างเดียว <laughs> งับทีเลือดสาดเลยหรือเปล่าแม่มาขู่แม่นะถ้าไม่ยอมนะเดี๋ยวจะอุ้มลูกแกจะอุ้มลูกแกไปนะโอ้โหลูกกูก็ไม่ได้ยอมง่ายๆ <laughs> น่าจะไปงับมาหลายที่แล้วแหละนะไปไปมามามาที่เก่ามาที่เดิมนะถ้าใครอยากมีแชทงับๆก็คุยด้วยได้เลยแต่เห็นแล้วแหละเริ่มมาตะลอนแถวนี้แล้วแหละเริ่มมาโตเตแถวนี้แล้วนะอย่าไปได้ไปไว้ใจนะคะคุณทุกคนนะคะอย่าไปคิดว่างูเห่ามันจะเลิกฉกนะเวลามันนอนหลับมันก็แค่นอนหลับค่ะไม่ใช่ว่ามันไม่มีพิษออกห่างได้ออกห่างนะคะทุกคนอันนี้ไม่สาพูดไม่สาเตือนเลยว่าเจอมากับตัวเองนะคนบ้าอะไรมางับงับคุยแชทกันคุยกันคือคนที่เป็นแบบนี้นะไว้ใจไม่ได้หรอกแค่งับงับนี่มึงยังจะคิดมากเลยน้องนุชสวัสดีค่ะ <coughs> อันนี้ขออนุญาตประจานนะคะเพราะว่าครั้งหนึ่งคุณเคยประจานฉันนะงับงับ <laughs> กางเกงช้างก็ยังมีกางเกงผ้าขาวม้าก็ยังมีขอบคุณทุกคนที่ซื้อช่วยอุดหนุนนะคะขอบคุณยอดวิวปังๆสำหรับกุลานะคะกุลากลับมาแล้วนะไปดูย้อนดูยอดวิวตัวเองนะนัดโอ้โหแม่นี่ตัวลอยเลยนะลอยละล่องเลยลอยอ่องลองเลยใจฟูมากๆขอบคุณทุกๆคนนะคะคนดูเยอะมากพี่สมชาญณเวลานี้คนที่ยอดวิวดีขนาดนี้มันหาไม่ได้แล้วเจ้าหน้าที่ <laughs> พี่โบจงภูมิใจในชนกลุ่มน้อยของพวกเราชนแก้วค่ะใครมีกระป๋องมาชนกระป๋องแม่ยังมีอยู่หนึ่งกระป๋องยังไม่ได้กินตั้งแต่วันนู้นเลยใช่ไหมใช่ไหมคะพี่โบชนกลุ่มน้อยของพวกเราตอนนี้นะจะหายอดวิวเป็นหมื่นนี่ยากนะบอกให้นะใครมาดูถูกอีกล้วยมาดูมาดูนะมาดูมาดูมาดูใครดูถูกอีกล้วยนะมาดูนะสู้ได้ไหมสู้ได้ไหมสู้ข่อยได้บอสู้ข่อยได้บอเจ้านั่นแหม่แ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 ม่เห็นข่อยนอนก็ว่าข่อยไข่ข่อยลุกได้ข่อยแล่นเตะเด้ <laughs> ตกใจเลยชนกลุ่มน้อยใช่ไหมคะเจ้าหน้าที่สมบัติชนขวด <laughs> ย่ามข่อยนอนก็ว่าข่อยไข่ข่อยลุกได้ข่อยแล่นเตะ <laughs> ปอ <laughs> เฮ้นะอย่ามาท่าจะอย่ามาท่ากับข่อยว่าจากปากซื่อๆดอกมันเมื่อยค่ะเฮ็ดเวียกมันก็เมื่อยแล้ว ไปนะนัดนะ ตอนนี้เขาเริ่มเอาตะกร้าฮ้างมาขาย เขาเริ่มเอาปลาหมึกมาหลอกขายแล้ว ลูกชายแม่เป็นคนใจดีมาก แม่กลัวว่าลูกจะใจอ่อนน่ะ อย่าไปนะ ถ้าแม่รู้ว่าไปซื้อตะกร้าฮ้าง ไปซื้อตะกร้ามอดกิน ไปซื้อปลามงปลาหมึกอะไรแบบนี้ ถ้าแม่รู้นี่แม่จับเฆี่ยนเลย ตอนนี้นี่ พ่อค้าแม่ค้าอาละวาดแล้ว พ่อค้าปลาหมึก พ่อค้าตะกร้าฮ้างก็มาหาเงินจ้างทนายอะไรต่างๆ ที่จะเอามาสู้กับแม่นะ ถ้าแม่เห็นเจ้านัทไปซื้อปลาหมึกแห้ง ถ้าเห็นไปซื้อตะกร้าหวายอะไรแบบนี้นะ ถ้าแม่เห็นนี่แม่จะดุเลย พี่นิตยาสวัสดีค่ะ จะต้องไปทวงเลย ห้ามหลอกเอาเงินลูกฉัน <laughs> อย่าไปซื้อตะกร้าเด็ดขาด ถ้าอยากได้บอกแม่ เดี๋ยวแม่จัดให้ กระสอบปุ๋ย 16 16 8 กว้างใหญ่ไพศาลใส่ได้ทุกอย่าง พี่นิตยาสวัสดีค่ะ Happy Birthday ลูกพี่นิตยาย้อนหลังนะคะ ขอให้มีความสุข เดี๋ยววันนี้หนูแพ็คของส่งให้ทุกๆคนนะคะ เข้ามาก่อนนะพี่เตนะ ใครที่มาก่อนเนี่ยเขาก็ยังกอดกันทุกแต่ละคน แต่ละคนเขาก็กอดกันทีละคน พี่มานี่พี่กอดทุก พี่เตกับยายหนอมไม่น่าให้ประเจนะ ทำร้ายมากเกินไปจากคนที่เราคิดว่าเออเราจะทำให้คนนี้รักเราให้ได้ การพยายามให้คนอื่นเขารักเรามันทำยากมาก และมันก็มีโอกาสที่จะเป็นไปไม่ได้เลย หนำซ้ำยังถูกเกลียดอีกต่างหากนะคะ แล้วก็เลยเหลือเวลาอีกไม่มากอะเหมือนเพลงนี้แหละค่ะ เหลือเวลาอีกไม่เยอะ เหลือเวลาอีกไม่มาก ก็เลยหันมากอดคนที่รักเราดีกว่า ใครรักเราแม่สาก็จะกอดเขา เพราะว่ามันมีความสุขกว่าการที่เราไปไล่กอดคนที่เขาไม่รักเราเยอะเลยนะ เรากอดคนที่เรารักเขานะ แต่เขาไม่ได้รักเราอะกอดนั้นมันก็จะทื่อๆ มันไม่มีความอบอุ่นหรอกค่ะ เราพยายามรักอะนะ พยายามที่จะทำให้เขารักเราเหมือนที่เรารักเขามันยากมาก เวลาทุกวันมันก็ผ่านไปผ่านไปจนเนี่ยแม่สาก็ครึ่งชีวิตแล้วนะ ไม่รู้ว่าจะน่าจะครึ่งชีวิตที่ 60%แล้วนะคะ น่าจะเกินครึ่งไปแล้ว เหลือเวลาอีกไม่มากนะคะ เพราะฉะนั้นก็ขอเลือกในสิ่งที่ชีวิตตัวเองมีความสุขกอดคนที่รักเรานะ ที่ผ่านมาพยายามที่จะกอดคนที่เรารักแล้วนะ แต่ว่าเขาไม่เห็นค่า ก็เลยกลับมากอดตัวเองกลับมารักตัวเองแล้วก็กลับมากอดคนที่รอเราอยู่ กอดคนที่รักเรา มันมีความสุขกว่ากันมากมายเลยนะ เราจะเห็นความแตกต่างเลยว่าคนที่รักเราอ่ะกอดเราแล้วอบอุ่นมากๆเลย เหลือเวลาอีกไม่มากนะชีวิตคนเรา ถ้าใครอยู่ได้ถึง100 ปีก็เป็นอัลไซเมอร์แล้วนะคะจำอะไรไม่ค่อยได้แล้ว สัมผัสอบอุ่นอะไรอะไรต่างๆ ก็ไม่ค่อยที่จะอยู่ในความทรงจำแล้วนะ กินข้าวแล้วก็บอกไม่ได้กิน อย่ารอให้ถึงวันนั้นเลยค่ะ รักกันก็บอกนะ แล้วยูทูบเบอร์ที่ฟาดฟันกันนะคะ ถ้ารักกันไม่ได้ก็อยู่นิ่งๆได้ นอกจากว่าคุณจะไม่ได้ทำร้ายใครแล้ว ชีวิตคุณก็จะมีความสุขค่ะ การอยู่นิ่งๆชีวิตคุณก็จะมีความสุขแม่สาเชื่อนะคะว่า FC คุณก็รักคุณเหมือนที่ FC แม่สารักแม่สาเหมือนกัน ถ้าคุณอยู่นิ่งๆอ่ะแม่สาก็เชื่อว่า FC ของคุณก็จะสนับสนุนคุณอุดหนุนคุณเหมือนเดิมไม่ว่าใครที่จะเป็นพ่อค้าแม่ค้าหรือว่าเป็นแค่ FC ที่ทำคอนเทนต์ธรรมดาธรรมดา คนที่เขาติดตามคุณแล้ว คนที่เขาชื่นชอบคุณแล้วไม่ว่าคุณจะทำอะไร เขาก็จะติดตามเขาก็จะชื่นชอบคุณเขาจะสนับสนุนคุณในทุกๆด้านเหมือนเดิมนะแม่สาเปิดเพลง FC ก็ยังมาซื้อผ้าก็ยังมาซื้อของก็ยังมากอดกอดกัน ถึงแม้ว่าจะหยุดไลฟ์ เกี่ยวกับประเด็น รายวันมานานแล้วนะคะ นานหลายเดือนนะคะ ที่แม่สาไม่ได้ไลฟ์เกี่ยวกับประเด็นรายวัน พอมาไลฟ์ทุกคนก็ยังกลับเข้ามาดูเหมือนเดิมนะมันขึ้นอยู่กับว่า เราทำอะไรให้ FC เรารักหรือเปล่า เรามีความผูกพันกันกับ FC ไหมนะคนที่เขารักเราอะไม่ว่าเราจะทำอะไรเขาก็รักแหละค่ะ เพราะฉะนั้นแม่สาก็เลือกที่จะไม่ฟาดฟันใคร ไม่แตะต้องใคร ถ้าไม่เกินจริงๆนะถ้าไม่ทำเกินไปจริง ๆ ที่ผ่านมาหลายเดือนที่ไม่ได้ไลฟ์ฟาดฟันใคร ไม่ได้ตกอยู่ในสถานการณ์ที่เราต้องอดทนไม่ได้ตกอยู่ในอารมณ์ที่เราต้องอดทนนะไม่ได้ทนค่ะเพราะว่าไม่ได้ดูไม่ได้รู้ไม่ได้สนใจ ก็เลยไม่ได้อยู่ในสภาพอดทนต้องอดทนอดกลั้นไม่ใช่นะคะ ไม่ได้อดทนไม่ได้อดกลั้น ยังไม่เอาถ้วยทองจากยายหนอมค่ะตอนนี้เดี๋ยวลูกจะเก็บไว้ในตู้นะคะยายหนอม <laughs> ถ้วยทองขอบคุณค่ะแต่ว่ายังไม่เอาใบแดงนะลูกขอพูดนิดนึง ใช่ค่ะจะเกลียดจะแค้นอะไรกันนักหนา ทุกคนสามารถหาเงิน ด้วยความรักได้หาเงินด้วยความสุจริตได้นะคะนะเชื่อไหมว่าคุณก็ทำได้ คุณก็ทำแบบสาวิตรีได้ ไม่ต้องไล่ฟาดฟันใครน้องวินสวัสดีค่ะ FC คุณรักคุณแล้วนะคะเขารักคุณแล้วไม่ว่าคุณจะทำแบบไหน คุณจะทำอะไร คุณจะทำกับข้าวหรือว่าคุณจะทำอะไร หรือคุณจะขับรถเหมือนสาวิตรีนะ แม่สาเชื่อว่า FC ก็รักคุณแล้ว FC ของคุณรักคุณแล้ว ไม่จำเป็นต้องไปเอาคนนู้นคนนี้มาย่ำยีเพื่อที่จะให้ FC พอใจหรอก ตอนนี้พวกคุณยังไม่รู้ตัวนะคะ ว่า คนที่รักคุณจริงๆมีใครบ้าง คุณยังไม่กล้าคัดคนของคุณนะกล้าเถอะค่ะ เพื่อที่จะเป็นตัวของตัวเองนะ สาธุ <laughs> เป็นอัลไซเมอร์แล้วนะพี่ป้อกับเจ้านัทนะ พี่บีอย่าไปคุยกับสองคนนี้นะ เพราะว่าถ้าเวลาที่กุลามาเนี่ยพี่ป้อบอกเลยว่าพี่ตาลาย พี่เตก็ไม่กล้าคัดคนเหมือนน้องอะค่ะ
นี่ก็เหมือนกันตั้งกล้องขึ้นมาแล้วก็ เออ เอออยู่เนี่ย โอ้เตี่ยลงสารวันเตี่ยลง เตี่ยลงสารวันเตี่ยลง เตี่ยลงน้อยสารวันเอ้ย